สวัสดีท่านผู้ชม FC นะคะ ที่ตำหนักของ ปู่องค์ดำนะคะแสนสิริจันทรานะคะ บ้านของช่างจรวดนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะแอดมินก็มาพูดคุยนะคะหลังหวยออกนะคะ กับช่างจรวดนะคะ ว่ามีผู้โชคดีหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ช่างกันก่อนเลยนะคะ ตามแอดมินไปเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่ช่างค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หวยออกไปเพิ่งหยกหยกหมาดหมาดๆเลยเนาะ
<laughs> สดสดร้อน
สดสดร้อนๆเลยนะคะ
<laughs> ๆครับมาคุยกันนะ
มาที่ ตำหนักของปู่องค์ดำ
ครับ
นะคะแอดมินก็มัวแต่ดูแลน้องชายนะคะ
เนาะติดภารกิจ
ติดภารกิจนะคะหลายวันเลยพี่ตั้งแต่
ไม่ได้มาถ่าย
ลาก่อนหวยออกนั่นน่ะ
อืม
อยู่โรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลเฝ้าน้องชาย
หายด้วย
3-4 คืน5 คืนคืนนี้แหละ
อ๋อ
ค่ะ
หลายวัน
ไม่สบายนะคะ
ไม่สบายต้องรักษาสุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
จา กอยู่ห้อง ICU ตอนนี้ก็ออกมาอยู่ห้องธรรมดา แต่ว่าอาการก็ยัง
อืม
ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้พยาบาลก็โทรตาม
อืม
แต่ว่าแอดมินก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมาหางานก่อน
ครับเป็นงานเป็นหน้าที่เนาะ
แล้วก็กลับไปจากนี้ ค่ะหน้าที่
ครับ
ต้องกลับไปดูแลน้องก็คือหน้าที่เหมือนเดิม
ครับ
อีกเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
อ่ะพูดคุยกับพี่ช่างเนาะว่ามีผู้โชคดีเยอะไหม
เมื่อวาน
หลังจากหวยออกไปแล้ว
ถูกกันทั้งหมู่บ้าน
ป๊าด
ถูกก็ดีใจกันเฮ้เฮ้มา3 ทุ่มอ่ะกว่าจะรับแขกเสร็จ
อืม
มาเรื่อยๆมาแก้บนด้วย
ค่ะ จ้ะ
ครับอาจารย์นายมาก็จะได้เลข คล้ายๆกัน
จ้ะ
ฟ้าพารวยมาแตก3 ตัว 195กับ 63
อืม
63แล้ว FC เขาก็ถูกด้วยอะไรด้วยเขาก็มาแก้บน
แล้วช่างจรวดล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนตามเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วของช่างล่ะคะ
ของผมฝัน
เลขฝันเนาะ
6ปล่อยไป36 63แหละแล้วก็16
อืมแสดงว่าไม่ได้สรุปให้แอดมินโค้งสุดท้าย
ครับ ไม่สรุปโค้งสุดท้ายไม่สรุป ฝันต่องวดวันนั้นปล่อยวันที่น่าจะ21จำได้ประมาณ 21 22
เอ๊ะ ฝันนี้แอดมินได้มาถ่ายพี่ช่างหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่ายครับ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ปล่อย
อ๋อไม่ได้ปล่อย
ไม่ ถ่ายให้ช่องร้อยซับ
โอ
นำโชค้ แล้วก็ถูกมีคนถูกอยู่
อ๋อคลิปก็มีคลิป ของทีมงานเราเนาะ
ครับทีมงานมาถ่ายทำ
ได้มาถ่ายทำอยู่โอ้เข้าอยู่เลยของช่างจรวด
ครับ
เข้าจากเลขฝัน
ครับเข้า63
63อันนี้ฝันต่องวดหรือเปล่าคะเนี่ย
ฝันต่องวด
ฝันหรือยังคะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้วป๊าดฝันไวเนาะอ่ะให้พี่ช่างฝันให้ฟังนะคะ
ครับ ครับ
ฝันต่องวด
ฝันว่าไป เที่ยวงาน เราไปเที่ยวงาน
อืม
ครับ เราไปกับคนเนี่ยที่ซ่อม ปั๊มเมื่อกี้แหละ
อืม
ครับ ก็ว่าไปเที่ยวงานเที่ยวหมอลำ แล้วลูกน้องอ่ะเผลอพูดได้เนาะ
ได้ค่ะ
ว่าเผลอเต้นเต้นเหมือนเต้นเต้นไปอ่ะ แล้วไปจับนมเขา
โอ
แล้วเขาเอามือมาตีหัว
้ บ่
ครับ ก็เลยตีเป็นเลข9719แหละ99น่าจะเป็น292
อันนี้ฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บันทึกไว้เลยนะคะ
ครับไว้เลยเผื่อพลาดเอาไว้เป็นแนวทางอาจจะมาต่างประเทศก็ได้
จ้ะ
ครับ
ต้องมีโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตอนนี้จะเก็บให้ทุกตัวแล้วให้ FC ไปเลือก
719 5 9 7 2 7
2 ครับ72กับ
7 2
92
9 2นะคะ3ตัว1หาง2ตัว3หางนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เลขฝันของช่างจรวดต่องวดนะคะ
ครับ
16 พฤศจิกายน 2566 นะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ
<laughs>
<laughs>
กินแล้ว
ได้ยินเสียงจากข้างนอกอดขำไม่ได้เนาะขำนิดนึงเด้อนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ
<laughs> ครับ ครับคำนิดหนึ่ง
<laughs>
เป็นนี่เราเป็น feel ธรรมชาติบ้านๆครับวันเสาร์นี้ก็ใครว่างก็มาแก้บนได้ก็ถูกกันเยอะอาจารย์เด็ดมาปล่อยเลข63คืนนั้น
ค่ะ
แล้วก็ น้องเอ็นฟิวก็ถูกเนาะ
เอ็นฟิลนี่เลขพลังจิต
เลขพลังจิตถูก
ถูก
เลขงวดนี้มีคนถูกเยอะนะ
ค่ะ
ก็ว่าจะแปลกก็ตอนแรกคิดว่าปู่องค์ดำไม่ให้ออกพรรษาแล้วให้ถูกทั้งหมู่บ้านอะเมื่อคืนจากที่คนมาพอถูกเสร็จคนก็เฮเนาะ
อ๋อพี่ช่างก็ติดตามน้องเอ็นฟิลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ติดตามเอ็นฟิวเหมือนกัน
น้องเอ็นฟิลให้ไม่กี่ตัวเนาะงวดเมื่อกี้น่ะ
ให้สี่ ให้สองชุดเนาะ
สี่ตัว
สี่ตัว 63 36
จ้ะ กับ
06อ่ะ
จ้ะ
ให้น้อย
เขาบอกว่าตาเลขพลังจิต
ครับ
เขานอนได้15 นาทีเนี่ยมันก็มาออก1551ที่ตาเขาพูดนะ
อืม ครับ
น้องเอ็นฟิลนอนได้15 นาทีก็ลุกขึ้นมาบอกเลขพลังจิตไว้อย่างนั้น
ครับ
ค่ะ36
36ก็ถือว่า
จ้ะ 63 ก็
แสดงความดีใจเนาะกับ FC ที่มีโชคมีลาภ
จ้ะ ค่ะน้องให้ถูกมาทุกงวดเลย ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเนาะ
จ้ะ
กดดูช่อง มณี channel อ่ะ
ค่ะ
จะมีเลขดีๆให้ FC อ่ะ
ค่ะ
น้อง FC ก็คือว่าให้แม่นนะเป็นเบอร์ต้นๆของสุรินทร์แหละ
ใช่ค่ะ
จากที่มา
5 ขวบเอง
ใช่5 ขวบแต่มีความรู้เหมือนเลขพลังจิตเหมือนเขาจะมีเซนส์พิเศษของเขา
คือเขาพูดได้ยังไงเนาะเลขพลังจิตก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีใครบอกใครสอนนะคะ
ครับ
แต่ละคือตั้งแต่พาไปทำบุญที่วัดไผ่ไปลอดสรีระของหลวงปู่สวง
อืม
กลับมาเขาก็จะพูดแบบว่าเลขพลังจิตบ้างเลข จากที่เราไม่เคยได้ยินอ่ะ
ครับ
คือน้องเขาพูดให้ได้ยินอย่างเงี้ย
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่าเลขพลังจิตคืออะไร
ครับ
แต่น้องอ่ะสามารถพูดได้ว่าเลขพลังจิต36
อืม
ออก63กลับเอาเนาะ
ครับ แต่ว่าถือว่าโชคดีเยอะงวดนี้ปู่ดำที่เนี่ยที่สุรินทร์ ว่าคนหมุนคนที่หมุนอยู่บางกอกคนบอกเลขอยู่สุรินทร์เนาะ
ใช่ ใช่
ต้องทำบุญ สื่อให้บุญอะมาสัมพันธ์กันให้ได้อะ
ค่ะ
ก็ทำไงให้เลขมันออกตรงกันไม่มีใครรู้ว่าเลขล่วงหน้าออกอะไรหรอก
ใช่ค่ะ
การจะฟันธงมันก็ไม่กล้าฟันธงว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะบางทีเราก็ต้อง
ค่ะ
มันอยู่ที่ผมว่าอยู่ที่บุญกับการทำความดีมากกว่าถ้าบุญเราเยอะบุญจะเกื้อหนุนให้เรามีโชคลาภไง
ค่ะ แต่ถือว่าน้องนี่น้อง5ขวบเองเนาะพี่เนาะหนูงึดนะ
แต่น้องเป็นผู้มีบุญเลยแหละ
ค่ะ มาให้แนวทางกับ
ครับ
FC เนาะพี่เนาะ
ก็ถือว่ามีโชคมีลาภ มีโชคมันก็เหมือนเพิ่มบุญให้น้องเขาด้วย
ค่ะ
ถ้ามีคนถูกเยอะมันก็เพิ่ม
เพิ่มค่ะแต่ว่าต้องพาไปทำบุญอีกเสริมบารมีให้เขา
ครับ เอาไปดูอีก เสริมบารมี
ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเจ็บป่วยประมาณนี้
มันจะเจ็บป่วย
จ้ะ
แต่การทำบุญมันก็หนึ่งมันก็ต่อสิ่งดีๆให้เราอะ
ค่ะ
ถ้าตามความคิดของผมนะ
จ้ะ
ครับแต่ช่วงนี้ ก็ถือว่าถ้าใครติดต่อคลิปอาจจะอาจารย์เจเด็ดมาก็จะบอกให้มาเผื่อได้ทำอีกทีน่าจะวันที่10ขึ้นไปอ่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวถ้าแอดมินบ้างก็จะมา
มาเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าวันเสาร์นี้เขาจะมีการแก้บนกันอาจจะไม่ได้ขอเลขแต่ว่ามาแก้บนกัน
อันนี้คือ ติดอยู่ที่โรงพยาบาลดูแลน้อง
ครับ
อาจจะมาไม่ได้บางครั้งแต่วันนี้มา
ครับ
เพราะว่า ไม่มีงาน
ครับ
ลงให้ FC
ก็อยากให้เลขเข้าหลายๆคนเนาะในสุรินทร์เราเนี้ยที่จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลเนาะ
จ้ะ
ครับอยากเข้าน้องแอนฟิวก็เข้า
ค่ะ
เลขอะไรนะ63ช่างจรวดก็เข้างวดนี้นะที่รับนับมีคนเข้านะ
จ้ะ
มีน้องแอนฟิวเนาะ
จ้ะ ต้นๆคือน้อง
น้องแอนฟิว นับได้เลยนะวันนี้ถ้าที่สุรินทร์นะงวดนี้มีใครเข้าที่ดูในช่องของทีมงาน
จ้ะ ค่ะ
มีแอนฟิว ช่างจรวดก็เข้าเป็นความฝันนะจดไว้ในช่องร้อยซับอันนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม
คือมีหลักฐานให้ดูเลย
จ้ะ
ช่องร้อยซับแล้วก็ ของลุงสับปะเรอเนาะ
จ้ะ
เข้า แล้วก็ฟ้าพารวยก็เข้า
อืม
มีใครมีอาจารย์เจเด็ดเข้าก็ถือว่าเข้า5
อืม
คนก็คือ1เป็นเลขเดียวกัน
จ้ะ
ก็ถือว่าก็ดีใจนะ
อาจจะเข้าเยอะ
อาจจะคนที่เข้าเยอะเข้าเยอะก็ดีคือหนึ่งเวลาเข้าเลขที่คล้ายๆกันเยอะ
ค่ะ
คนก็ไม่ต้องซื้อเลขหลายตัว
แต่ถ้าพูดไปแล้วคือน้อง5ขวบนี่มาแรง
มาแรงตอนนี้น้องเอฟมาแรงมาก
น้องแอนฟิลมาแรง <chuckles> ทุกงวดเลย
มาแรงไม่เลขเขาให้น้อยด้วย
ค่ะงวดนี้ให้น้อย
เลขเขาให้น้อย ครับ
น้อยมาก
เลขเขาให้น้อย
จ้ะ
ก็คนที่ติดตามช่องมณีก็จะรู้อยู่ว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยโอกาสพลาดน้อย
ค่ะถ้าหก
แต่โอกาสเข้าเยอะ
จ้ะถ้า6ตัวนี่คือเราจับคู่ไม่ถูกมันเยอะเกินเนาะ
บางทีจับคู่ไม่ถูก
แต่มันก็เข้าตลอดนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกแค่นั้นเอง
แต่ถ้า ติดตามเลยบางเจ้าสำนักให้ถึง15ตัว20ตัวนู่นเลยซ้ำไป
ใช่ค่ะอันนี้เขาเป็นเด็กเนาะตามประสาเด็ก
เป็นเด็กให้ความเจ๋งก็คือความใส่ซื่อของเขา
ค่ะ
ครับในตัวก็ได้แต่แนะนำเนาะแนะนำแนวทางให้ว่าน้องอันติดตามน้องแอนฟิวช่างจรวดมั่ง แล้วก็หลายๆคนช่องมณีที่ติดตามไป
ค่ะ ค่ะ
น้องนั่นก็ให้เข้าเอ็นดี้
อินดี้ก็เข้าเหมือนกัน
ได้เลข 51นั่นคือว่า
<chuckles> กับฝัน
เนาะ
จ้ะใช่ๆอา
ฝันมันอินดี้
ค่ะ
ก็เข้า ก็ถือว่าเข้าหลายๆคนก็ดีใจเนาะ
ค่ะ
เพราะ โชคลาภมาทางอย่างนี้มันไม่ได้มากันง่ายๆ
ค่ะ
มันเป็นเงินเทวดาประทานให้
เราฝันทางนี้เนาะ
ครับ
คนจับอยู่อีกที่หนึ่ง
โอ้ยคนจับอยู่บางกอกคนบอกเลขอยู่สุรินทร์นี่
<chuckles> ค่ะ
บางทีมันกว่าจะคือจะทำไงให้เลขมันสัมพันธ์กันให้ได้
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าออกก่อนแล้วเราก็ครอบ ลูกปองไว้แล้วคนจะนิมิตไปฝันเห็นเนาะ
จ้ะ
คือเหมือนคนแบบได้เลขของตัวเองมั่นใจเลขตัวเองทุกคนจะมั่นใจเลขตัวเองทุกคนแต่ว่ายังไงเลขตัวเองจะไปสัมพันธ์กับ
ค่ะ
วันที่เขาจับฉลากเหมือนเมื่อวานอ่ะ
จ้ะ
ครับเมื่อวาน ไม่คิดว่าปู่ดำจะให้ไม่คิดว่าน้องเอ็มคิวจะถูกไม่คิดว่าช่างจรวดจะถูกแต่ว่าเหมือนว่าได้ทีมงานจะได้ทำงานอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ
ครับเราก็เห็นใจคน เมื่อวานก็มีคนบ่นนะนี่ไม่ได้คือก็เห็นใจทางนู้นว่า บางคนเสียศูนย์ไปเยอะสูญเสียมาเราก็ให้กำลังใจเนาะ
อืม จ้ะ
เราเลขมีเข้ามีหลุด
จ้ะ
ก็ถือว่ามีคนถูกมีคนไม่ถูกคนเราจะถูก พร้อมกันหมดบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
ถูก ใช่ค่ะ
มีคน เราทำบุญมาไม่เท่ากันจะให้ถูกพร้อมกันมันก็เป็นไปไม่ได้
ใช่ ค่ะแล้วก็จะให้ถูกทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน
เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครบอกผิดทุกงวดไม่มีใครบอกถูกทุกงวด
จ้ะ
ก็มีคละเคล้ากันธรรมดาแต่ถือว่า
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะเป็นกำลังใจเพราะว่าเป็นยายุวัฒนะมากกว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็คนเราก็จะเงียบเหงา
ใช่ค่ะเพราะว่า ของแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะ
โอ้ย มีสมัยปู่ย่าตายายตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วมันเป็นยายุวัฒนะ
ค่ะ
มันเป็นยากันแก้อัลไซเมอร์มันทำให้ได้ลุ้นได้กระตุ้น
อย่างที่อย่างที่คนฝันให้เนาะแอดมินก็นำเสนอเนาะเป็นเพียงแนวทาง
มันเป็นอันนี้เป็นสื่อก็คือเป็นแนวทางนำเสนอถ้าเราชอบเราก็จัดถ้าเราไม่ชอบเราก็ดูไว้เป็นแนวทางถ้าเรายังไม่มีเลข
เป็นสื่อ จ้ะ จ้ะ จ้ะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ทำได้
คือให้รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ
ครับ
รับชมอย่างมีสติก็ไม่ได้ให้รับชมอย่างงมงายเนาะพี่เนาะ
ถูก ใช่ก็คือรับชมแบบ ทุกคนต้องมีสติสติสำคัญ
จ้ะ
ครับ เหมือนว่าอะไรนะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจก็ให้หมั่นทำความดีแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ละใบสองใบก็ได้
ค่ะหนูซื้ออยู่ยังไม่ตรวจ <chuckles>
ว่าถ้าเรายังมีลมหายใจเราก็หมั่นทำความดีแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบ
เผื่อโชคดีเนาะพี่
เผื่อโชคดีแล้วก็ทำบุญเยอะ
ค่ะ เผื่อดวงเผื่อบุญเผื่อ
ๆบุญนี่แหละจะหนุนเราให้มีโชคอ่ะคนเราถ้าไม่มีบุญน่ะน้อยคนนักที่จะมีโชคอันนี้ผมเชื่อ
วาสนาเรามาค่ะ ค่ะ
บางทีเราไปขอทุกสถานที่ หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปขอแต่เราไม่เคยได้ทำบุญเลยท่านก็ยังไม่ให้เราขออย่างเดียวแต่เราไม่เคยทำบุญนะ
ค่ะ ใช่
ถือว่าเราถ้ามันทำความดีคือเราอาจจะเป็นคนที่ หมายถึงเป็นคนดีที่ไม่ต้องดังมากอ่ะ
จ้ะ
แต่เราก็ไม่อยากเป็นคนดังในทางที่ไม่ดีเนาะ
ค่ะ
คือความดังมันคงที่ความดีก็คงทน
จ้ะ จ้ะ
สุดท้ายนี้ก็ให้ FC แบบ ตั้งใจทำการทำงานเนาะมีงานเข้าเยอะๆ
ค่ะ
ที่สำคัญต้องสุขภาพต้องแข็งแรงด้วย
ค่ะ
จะได้มีกำลังใจสู้งานต่อไปช่างจรวดก็
จ้ะ อวยพรให้จ้ะ
ช่องมณี channel ก็ ฝากติดตามช่องมณี channel แล้วก็อวยพรให้ FC ทุกท่านที่ดูช่องนี้อยู่ ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน แล้วก็ ให้ติดตามแล้วดูติดตามตัวเลขไปเรื่อยคือเลขช่องมันนี่น้อยน้อยเลขผมว่าน้อยน้อยเลขน้องไอพิวให้น้อย
จ้ะ
ผมก็จะเริ่มปล่อยน้อยเหมือนกันบางทีให้คือบางทีงบน้อย
จ้ะ
ก็ต้องค่อยๆซื้อไม่ต้องซื้อเยอะ
ถ้าถูกคือถูกถ้าผิดคือผิดเนาะ
ผิดก็ยอมรับผิดแต่โดยดีเพราะว่าไม่มีใครรู้เลขล่วงหน้าออกอะไรเนาะ
อืมจ้ะ ใช่ค่ะ
แต่ส่วนมากเข้าจะเยอะ
จ้ะ
ถามว่าให้10 ครั้งเนี่ย ผิดสัก3 ครั้งก็ถือว่าเข้านะ
จ้ะ
ไม่มีใครบอกทุกงวดบอกถูกทุกงวดแต่ว่า
ค่ะ
ก็ให้ดีใจกับคนที่ถูกเลขน้องแอนฟิลเนาะ
ค่ะ จ้ะวันนี้ก็ได้พูดคุยกับพี่ช่างเนาะ
<laughs> ให้ ร่ำรวย ครับ
ค่ะก็พูดคุยสนุกสนานนะคะท่านผู้ชมเนาะ
วันนี้เป็นวันผ่อนคลาย
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยว หวยรัฐบาลเนาะ
ครับ
อันนี้คือให้คำฝันก่อนเนาะ
เอาฝันก่อน
เดี๋ยวยังไงแอดมินจะติดตามให้อีกครั้งหนึ่งตัวไหนนะคะพี่
719 7719 92กับ72
9272
ครับ
มีตัวเลขหรือยังนะคะเขียนไว้ยังคะอ๋อเขียนไว้แล้วเนาะ
มีแล้วเขียนไว้ มาขอโทษนะเขียนไว้เป็นฝัน
จ้ะ จ้ะ
กันลงช่องเดียว
อันนี้คือ
เอาฝันที่ว่าไปเที่ยวแล้วจับนม พูดได้เนาะจับ
อืม จ้ะได้
นมสาวแล้วก็จะเจอเขาตีหัวครั้งหนึ่ง และอาจจะเป็น59แล้วก็นมมี2 7จับ